สวัสดีครับ <laughs> ลมแรงมากเลย สวัสดีครับป้าผมแบบ March March ครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่จังหวัดลพบุรีครับ บ้านโคกสลุงที่ สะพานรถไฟลอยน้ำครับ นี่ เข้ามาครับฮะ ตรงนี้จะมี จุดบอกสถานที่ท่องเที่ยวตำบลโคกสลุงอยู่ด้วยนะครับ โอ้ นี่ครับ จุดที่หนึ่งก็จะเป็นที่นะครับสะพานรถไฟลอยน้ำครับ จุดที่สองก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์พื้นบ้านไทยเบิ้งโคกสลุงครับโคกสลุงครับ นี่ตรงนี้ จุดที่สามก็จะเป็น หอศิลป์โรงเรียนบ้านโคกสลุงครับ นี่ตรงนี้ แล้วก็จุดที่สี่เป็นวัดโคกสำราญนะครับ อยู่ตรงนี้ครับ จุดที่ห้าวัดศรีมิ่งมงคลวรารามครับ ตรงนี้ และจุดที่หกครับ เป็นสถานีรถไฟโคกสลุงครับ ตรงนี้ และวันนี้เราอยู่จุดที่หนึ่งครับ ก็คือสถานีรถไฟโคกสลุงครับ <laughs> ไม่ใช่ครับ เราอยู่ที่ จุดที่หนึ่งสะพานรถไฟลอยน้ำครับ นี่ ไปนี่ ก็วันก่อนนะครับ ผมเห็นพี่เก๋ไก่ลงรูป แล้วทีเนี้ยผมจำได้ว่าที่เนี้ยไอ้ที่ในรูปน่ะ มันคือสะพานรถไฟลอยน้ำของโคกสลุงที่นี่ ผมบอกว่าเอ๊ะอยู่ใกล้ๆพอดีเลยลองมาดูดีกว่า เพราะว่าช่วงเนี้ยเป็นช่วงหน้าร้อนไง ก็อยากรู้ว่าที่เป็นยังไงบ้าง และนี่ครับ ตามที่เห็นอย่างเมื่อกี้เลย น้ำลดลงเยอะมาก นี่ครับ ผมเห็นว่าข้างล่างอ่ะ มีรถอยู่ แปลว่ารถลงไปได้ ผมอ่ะจะลองให้พ่อขับ ผมจะลองขอให้พ่อขับพาลงไปดูว่าจะเป็นยังไงข้างล่าง ไปเดี๋ยวไปดูเลยครับ ส่วนมากที่มาที่นี่นะครับ จะขึ้นไปถ่ายรูปด้านบนรางรถไฟตรงนู้นครับ แล้วก็ถ้าใครมาเนี่ยไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มีที่จอดรถครับ เพราะนี่ครับหลังที่เห็นเมื่อกี้ครับลานจอดรถตรงนี้คือกว้างมาก เพียงพอผมว่าเพียงพอแน่ๆ แล้วก็ตรงนู้นนะครับ จะมีทางเดินขึ้นรางรถไฟได้ด้วยครับนู่นเลย อามาอินเสิร์ตมั่ง ดิดนิ้วผู้คำเท่ เดี๋ยวไปข้างล่างกันเมื่อกี้เลยครับ ที่ช่วยดูเมื่อกี้ด้านล่างนะครับ แผ่นดินด้านล่างรอเลย นี่ ใกล้ถึงทางลงแล้วครับ นี่นะครับ ตรงนี้นะครับเป็นทางลงนะฮะ ถึงแล้วนี่ ไม่ใกล้ไม่ไกลนะครับ สามารถเดินทางได้ โอ๊ยอุ๊ย นี่ ข้างหน้านู่นพื้นดินด้านล่างแล้วครับแม่เห็นไหม ใช่ ที่นี่เวลาน้ำลงมันไม่แบบเป็นดินเลนแฉะๆด้วยนะมันเป็นแบบว่าพื้นดินที่คนสามารถเหยียบได้รถสามารถเคลื่อนที่ได้ แต่เดี๋ยวเราดูล่างทีเดียวเลยครับ ไปเดี๋ยวไปรอดูด้านล่างทีเดียวเลยครับ ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่พื้นดินด้านล่างของสะพานรถไฟ ลอยน้ำแล้วนะครับ ลมก็ยังคงแรงเหมือนเดิมเลยครับ
เอ๊ะ
ใช่
อ่างเก็บน้ำ
ใช่อยู่ในอ่างเก็บน้ำแล้วนะครับ จุ๊บ โอ้โห แหมตากล้องยิ้มเลยนะเย็นสบายแล้วสิ
เป็นไงเป็นไง
หนาว
บรรยายความรู้สึกสิ หนาวเนาะ
ตอนนี้ที่นี่ลมแรงมาก
อากาศเย็นด้วยนะ
มาว่า25 องศาได้เลยมั้งเนี่ย
เราจะรู้ได้ไงว่ากี่องศาอ๋อนี่ไง
23 24 องศาได้เลยนะผมว่า
ตลกผิดจ้ะ
ผิดเหรอเท่าไหร่อ่ะ ให้คนพูดเห็นด้วยสิ26 องศานะครับตอนนี้ แต่พอลมมันปะทะแล้วมันยิ่งหนาวขึ้นเยอะ
อากาศเย็นไงลม
ใช่ตรงนี้อากาศเย็นมาก ผมลืมบอกไป ที่อยู่ตอนนี้นะครับคืออ่างเก็บน้ำ เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับหนาว แต่ก็แปลกนะครับตอนน้ำลดนี่หญ้าเยอะต้นไม้นี่ขึ้นเพียบเลยครับเห็นไหม แต่สวยนะที่นี่ เนี่ยน่ายืนถ่ายรูปตรงเนี้ย
อากาศดี
อากาศหนาวอากาศเย็นสบาย
ทั้งที่มันฤดูอะไร
ตอนนี้คือฤดูร้อนนะครับที่ผมอยู่ตอนนี้คือเดือนพฤษภาคมครับวันที่2 พฤษภาคม เนี่ยอยากได้มุมเนี้ยเนี่ย แบบไม่ใช่ถ่ายทางนู้นมาทางเนี้ย
ก็ที่
ตรงนู้นก็ได้
ถือกล้องมือเดียวไม่ได้เลยอ่ะไม่เป็นไรยังไม่ได้ถ่าย แต่ว่าถือกล้องมือเดียวคือมือสั่นมาก
ไปถ่ายรูปกันก่อน ลมแรงแค่ไหนดูเสื้อผ้าของเรานะครับเสื้อผ้านี่คือปลิวว่อนเลย
ต้านลมมากเลยเนาะ
ใช่ หันหน้าเข้าไปไม่ได้เลยนะเซเลยเมื่อกี้
จริงเหรอ
ใช่ว่าเซเลยเมื่อกี้
อ่ะลองดิ
เกือบล้ม หันหลังเถอะ ลมแรงมากวันนี้ โอ้แปลกนั่นน่ะ
หนาวจริงปะเนี่ย
หนาวจริงหนาวจริง
ไปไปไป พอยัง
สวยนะ
ดูบรรยากาศ
แนะนำให้ทุกคนมานะ ใช่
เหมือนฝนจะตกแล้วอากาศเลยดี
เออใช่ เมฆดูครึมๆด้วยเหมือนฝนจะตกนะครับ ก็สำหรับวันนี้ ขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในแบบมันมัชครับบ๊ายบายแล้วก็ถ้าว่างๆเนี่ยผมอาจจะทำ6สถานที่ข้างบนนู้นนะครับที่พูดไว้เมื่อต้นเกม
หกหรือห้า อ๋อโอเค
6สถาน ถ้าว่างๆนะครับผมว่าผมจะไปทำ6สถานที่ข้างบนเมื่อกี้ครับที่ออกในแผนที่เมื่อกี้ เดี๋ยวรอดูเลยครับถ้ามีนะครับ อันนี้คือลองไปให้ไกลขึ้นนะครับ เฮ้ย จะติดลมไหม จะติดลมไหม เห็นแล้วเห็นแล้ว ข้างหน้ามีหลุมนะครับเลยไปไม่ได้ โอ้ โอ้โอ้ เข้าใจว่าเราถ่ายว่าคนที่ถ่ายอย่างนี้แหละ เมื่อกี้เจอลมเข้าไป ภูมิแพ้ขึ้นเลยครับ จะเป็นหวัดแล้วครับเนี่ย ใกล้ถึงเป้าหมายของเราแล้วครับตรงใกล้ๆสะพานลอยน้ำ สะพานรถไฟลอยน้ำ เฮ้ยมือถือจะไม่หล่นใช่ไหม นู่นใกล้ถึงเป้าหมายแล้วครับ ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้วครับ หนาว ที่เห็นสั่นนี่คือทั้งมือสั่นทั้งรถสั่นเลยครับ อันนี้ถือเป็น end credit แล้วกัน นี่ จะถึงแล้วถึงแล้วครับ จะร่วงครับ ลมพัดแรงอันนี้คืออะไรจริงๆนะไม่ได้ acting นะเนี่ย ดูจากเสื้อผ้าได้เลยนะครับ ก็เนี่ยครับตรงนี้มันจะเป็นตรงที่ใกล้กว่าเมื่อกี้ก็คือจะสามารถถ่ายรูปแล้วเห็นเป็นวิวสะพานรถไฟลอยน้ำได้ครับนี่อย่างนี้ ใกล้ๆใกล้กว่าเดิม
เรามียังไงก็ได้สะพานสูงกว่า อ่ะชี้ตามชี้ตาม
อาชีพตาม อีกนะ จุ๊บ ก็ตอนแรกว่าใช่นี่เอ็นเครดิตมาดีกว่าก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเอ๊ะเนี่ยดีกว่า เอาไหม อินเสิร์ตพูดก่อน ก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ พบกันใหม่ในแบบ March March ครับบ๊ายบายหนาวมากขอพักก่อนครับ
ว้าไม่ทันอ่ะเมื่อกี้เพิ่งขึ้นมาเสียดาย ว้าไม่ทันอ่ะเมื่อกี้เพิ่งขึ้นมาเสียดายอ่ะ